พาไปที่จังหวัดตรังนะคะ ที่นั่นมีการแข่งขันกีฬาโรงเรียนกีฬาแห่งประเทศไทยในศึกตรังเกมส์ไฮไลท์วันนี้อยู่ที่มวยสากลสมัครเล่นรุ่นอายุ สิบหก ปี รอบชิงเหรียญทองแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปอัปเดตจากรายงานค่ะ
ตรังเกมส์ในวันนี้ไปชมมวยสากลสมัครเล่นรุ่นพินเวท สี่สิบห้า กิโลกรัม อายุ สิบหก ปีหญิง รอบชิงชนะเลิศ กัญญพัฒน์เบ้านอกจากโรงเรียนกีฬาเทศบาล นครนครราชสีมาในมุมแดง ขึ้นสังเวียนพบกับสรยาใจพินิจจากโรงเรียนกีฬาจังหวัดอุบลราชธานี คู่นี้นักชกโคราชเร่งเดินหน้าต่อยลำตัวสลับใบหน้าในยกที่สอง ก่อนที่สาวเมืองอุบลเจ็บแขนสู้ต่อไม่ไหว กัญญพัฒน์เบ้านอกชนะ อาร์ เอส ซี คว้าเหรียญทองไปครอง อีกคู่ในรุ่นไลท์ฟลายเวท สี่สิบเก้า กิโลกรัม สิบหก ปีหญิง รมนีเทพอินแดงจากโรงเรียนกีฬาจังหวัดอ่างทอง ในมุมแดงเจอกับมุกมณีทองประทับจากโรงเรียนกีฬากรุงเทพมหานคร สองยกแรกรมนีฝ่ายแดงอาศัยหมัดหน้าคม และหมัด หนึ่งสอง เข้าใบหน้าจะแจ้ง จากนั้นในยกที่สามดักต่อยจังหวะสองได้นับแปดและเอาชนะคะแนนไปขาดลอย ห้าต่อศูนย์ เสียง คว้าเหรียญทองในรุ่นนี้ ส่วนทางด้านเซปักตะกร้อทีมเดี่ยวรุ่น สิบแปด ปีหญิงรอบชิงชนะเลิศ โรงเรียนกีฬาจังหวัดอุบลราชธานีในเสื้อสีน้ำเงิน พบกับโรงเรียนกีฬานนทบุรีวิทยาหก เกมนี้สาวเมืองนนท์เสิร์ฟหนักและขึ้นฟาดทำแต้มได้แน่นอนกว่า ชนะไป สองต่อศูนย์ เซต คว้าเหรียญทองที่สอง ต่อจากประเภททีมเดี่ยว สิบหก ปีหญิง เอกชัยเชื้อรบถ่ายภาพ นิติพันธ์สมบุติรายงานจากจังหวัดตรังครับ